สวัสดีครับพบกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 11 มิถุนายนปีพุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้คุณเปลวเนี่ยหยิบยกเอาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง3ป.กับพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็เปรียบเทียบกับเรื่องของแลนด์สไลด์ ของนายทักษิณชินวัตรที่พยายามจะเน้นบอกว่าเป็นพรรคการเมืองที่มั่นใจถึงขนาดขายลูกขายเมียแทงหวยกันเลยทีเดียว เกิดอะไรขึ้นกับสองพรรคนี้ วันนี้คุณเปลวให้หัวข้ออย่างนี้ครับว่าบนก้าวย่างนายกรัฐมนตรี เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน น่าจะเป็นฤกษ์ดีกระมังครับเพราะว่า3ปอปลาทั้งปอป้อมปอป๊อกปอประยุทธ์เนี่ย ทั้ง3คนเนี่ยไปออกงานร่วมกันที่ Impact เมืองทองธานี ความจริงก็ไม่ใช่งานพิธีกรรมไม่ใช่งานพิธีการภาคบังคับที่จะต้องไปกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ เพราะว่าเป็นเพียงแค่งานเปิดโครงการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสร้างโอกาสด้านอาชีพสร้างสรรค์บทบาทสตรีสู่ความเข้มแข็งในชุมชนเท่านั้นแหละครับ แล้วทีนี้ อะไรล่ะครับ อะไรที่เป็นเหตุจูงใจให้พี่น้อง3คนในตระกูลปอปลาเนี่ยกอดไหล่กอดคอแล้วก็ไปกันพร้อมหน้ากันขนาดนี้ จะว่าไปแล้วเพราะว่างานนี้มีสุภาพสตรีล้วนๆเป็นแม่เหล็กดึงดูดมันก็ไม่น่าจะใช่นะครับ หรือว่ามาจ๊ะเอ๋กันเองโดยที่ไม่ได้นัดหมายอันนี้ยิ่งไม่ใช่ใหญ่ แต่เอาละครับจะด้วยเหตุผลเหตุใดก็แล้วแต่กัน ภาพการกอดคอสามัคคีกันเนี่ยเป็นภาพที่สะท้อนถึงความเป็นหนึ่งเดียวใน3พี่น้องตระกูลปอปลาที่ช่วยล้างความอึมครึมด้านความไม่เป็นเอกภาพในพรรคพลังประชารัฐลงได้บ้างนะครับ โดยเฉพาะปอป้อมกับปอประยุทธ์เนี่ย ในด้านอำนาจการนำพรรคที่ความไม่ชัดเจนเนี่ยมันเคยฉุดดึงคนที่เคยศรัทธาให้เบื่อระอาพรรคพลังประชารัฐมาแล้วนะครับ จนกระทั่งถึงยุคหนึ่งสสในพรรคนี่หวั่นไหวยี่ห้อพลังประชารัฐกันเลยว่าจะขายได้หรือเปล่าในตลาดการเลือกตั้งต้นปีหน้า โดยเฉพาะในกทมครับกทมเนี่ยถ้าเกิดว่าปล่อยให้ความอึมครึมมันอยู่อย่างนี้นะครับอึมครึมระหว่างนายกกับลุงป้อมว่าพลังประชารัฐจะชูใครเป็นแกนนำกันแน่เนี่ยถ้าเกิดว่าปล่อยและทอดเวลาให้เดากันไปเดากันมาเนี่ยนะครับเลือกตั้งก็อย่าหวังเลยครับว่าจะได้เพิ่มไม่มีหรอกครับเอาแค่รักษา12เขต12สสกทมที่ได้มาครั้งที่แล้วให้เหลือสักครึ่งหนึ่ง ได้แค่นั้นเนี่ยก็นับว่าปาฏิหาริย์แล้วนะครับ นายกประยุทธ์เนี่ยขายได้ ลุงป้อมขายไม่ได้แต่นั่นก็ยังไม่ใช่ตัวตัดสินใจของชาวบ้านที่เคยเลือกว่ายังจะเลือกต่อหรือไม่เลือกแล้ว ประเด็นชี้ขาดในการตัดสินใจเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงที่ว่าปอป้อมปอประยุทธ์เนี่ยจะเอายังไงพูดออกมาสิครับเอาให้มันชัดเจนไปเลยถ้าจะอ้างว่าถึงเวลาแล้วรู้เองเนี่ยไม่ต้องรีบร้อนอันนั้นก็ ไม่ผิดครับไม่ผิดแต่เวลาอีกแค่1ปีที่จะต้องเลือกตั้งใหญ่เนี่ยนะครับมันก็ไม่ต่างจาก1เดือนมากสักเท่าไหร่นะครับ ในการวางแผนเตรียมทัพออกศึกว่าใครจะเป็นแม่ทัพใหญ่ใครจะเป็นเสใครจะเป็นขุนพลขุนศึก มันมีผลทางเรื่องกำลังใจด้านความฮึกเหิมความห่อเหี่ยวของลูกทัพและก็ชาวบ้านชาวเมืองมากทีเดียวนะครับ ในระดับลูกทัพเนี่ยถ้าไม่ศรัทธาคนนำทัพบางคนก็ถอดใจไปบางคนก็จะแปรพักแล้วก็ไปอยู่ใต้ธงรบกองทัพอื่นที่เขามั่นใจในศักยภาพในการเป็นแกนนำในระดับชาวบ้านเนี่ยก็ทำนองเดียวกันนั่นแหละครับที่เคยสนับสนุนที่เคยเชื่อมั่นที่เคยศรัทธาในพลังประชารัฐ แต่ถ้าเกิดมันเกิดภาพพล่ามัวมัวขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเกิดการคลอนแคลนขึ้นมาแล้วก็จะแห่แหนไปหวังพึ่งผู้นำคนใหม่ที่เขาเชื่อว่าอยู่ใต้บารมีเขาแล้วเนี่ยจะอยู่รอดแล้วก็ปลอดภัยกว่า อันนี้มันเป็นสัจธรรมเลยนะครับเป็นสัจธรรมของสังคมที่บอกว่าฝูงสัตว์เนี่ยต้องต้อนฝูงชนต้องนำเห็นไหมครับ ไม่ต้องดูอื่นไกลแล้วครับดูจากการเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วก็สกเมื่อวันที่22พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าชัชชาติชนะ นั่นแปลว่าคนกทม 1,300,000 เสียงเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากแดงทักษิณ อีกส่วนหนึ่งมาจาก NGO 3 นิ้วแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มาจากคนที่หมดความมั่นใจบวกกับความเบื่อหน่ายความเอื่อมระอาและก็ความไม่ชัดเจนในอำนาจการนำพรรคระหว่างนายกกับลุงป้อมนั่นแหละครับ และผลเป็นยังไงล่ะครับทั้งอัศวินทั้งสกลที ของพลังประชารัฐคนไหน ก็ให้แฟนพลังประชารัฐเนี่ยเขย่าติ้วเลือกกันเองกันแล้วกันผลมันก็เลยออกมาเป็นแบบนั้นนะครับ เอาละครับแต่นั่นเนี่ยยังไม่ใช่ตัวบ่งชี้เท่ากับการเลือกตั้งสก พลังประชารัฐชนะแค่2เขตจาก50เขตตกต่ำขนาดนั้นได้ยังไงกับพรรคที่มีสสกทม12คนมากเป็นอันดับหนึ่งเป็นไปได้ยังไง นั่นแหละครับคือผลของการเดินเกมแบบหลงตัวแล้วก็ลืมตนไปแล้วนะครับการท่ายืนถ่างขาขี้กันของคนพลังประชารัฐเองอันนี้โทษใครไม่ได้นะครับ หันไปดูทักษิณกับเพื่อไทยกันบ้างที่เปิดตัวกันว่าเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยจะแลนสไลด์อันนั้น ที่สำคัญคือไม่ใช่จะสไลด์หรือไม่สไลด์แต่มันสำคัญตรงความชัดเจนตรงนี้จะหาก ทีนี้ที่สร้างความฮึกเหิมให้กับลูกพรรคแล้วก็ส่งผลทางจิตวิทยาถึงผู้ตามก็คือชาวบ้านนะครับก็คือด้านการฝากผีฝากไข้แล้วก็นำไปสู่การตัดสินใจในการเลือกตั้งนั่นแหละครับก็คิดดูง่ายๆกันแล้วกันนะครับเลือกตั้งปี 62เนี่ยพลังประชารัฐ เป็นพรรคเกิดใหม่ร้อยพ่อพันแม่นะครับแต่ว่าชาวบ้านก็แห่เลือกจนได้เป็นรัฐบาล เหตุผลเดียวเท่านั้นแหละครับที่เลือกก็คือมั่นใจในตัวของพลเอกประยุทธ์แล้วก็พรรคพลังประชารัฐก็ชูประยุทธ์เนี่ยเป็นจุดแข็งแล้วก็เป็นจุดขายในตลาดการเลือกตั้ง มาคราวนี้ครับทักษิณนี่เปลี่ยนแผนนะครับจากคราวที่แล้วเนี่ยคลุมเครือเหมือนกันคือส่งทั้งสุดารัตน์ส่งทั้งชัชชาติส่งทั้งชัยเกษมเนี่ยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในนามพรรคเพื่อไทย เกือบครึ่งคอกแบบนั้นเนี่ยนะครับเท่ากับทักษิณเนี่ยแบไพ่บตานี้สู้ไม่ได้ยอมให้พลเอกประยุทธ์ไปก่อนก็แล้วกันแต่ว่ารอบนี้ทักษิณนี่หรี่ตาแล้วก็จับสังเกตอาการคู่ต่อสู้แล้วนะครับแล้วอ่านออกว่ากำลังละล้าละลังอยู่ ก็เลยเกแบบครึ่งหน้าตักวางลูกสาวสุดที่รักอย่างอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นเดิมพันแลนสไลด์ตั้งแต่เรียกไพ่ใบแรกกันเลยทีเดียวนะครับคอหวยเนี่ยเขาเรียกแบบนี้ว่ามั่นใจ มั่นใจชนิดที่ว่าขายลูกขายเมียแทงกันเลย เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยจะให้ผีข้างบ่อนวางเดิมพันถือข้างไหนล่ะครับ ระหว่างพรรคที่มั่นใจขนาดขายลูกขายเมียแทงกับพรรคที่ยึกยึกยักยักเหมือนไม่มั่นใจในหน้าไพ่ตัวเองจะเลือกแบบไหนดี อย่าลืมนะครับว่าประชาธิปไตยเลือกตั้งเนี่ยเขาออกแบบมาให้ยึดปริมาณแทนที่จะยึดคุณภาพ ในเมื่อรักที่จะกระโดดลงไปในเกมประชาธิปไตยเนี่ยก็ต้องรู้วิธีที่จะหาปริมาณและหาคุณภาพว่ามีอยู่แหล่งไหนและจะใช้วิธีการอะไรในการเข้าถึงให้ได้ ถ้าปฏิเสธกลเกมตามกติกาเนี่ยก็นอนอยู่บ้านนะครับ นอนอยู่บ้านเป็นแม่ไก่กกไข่ไปเลยนะครับจะไปลงสนามไก่ชนให้ขนร่วงให้หงอนฉีกไปเพื่ออะไรนะครับไม่ต้องหรอกครับ อันนี้เราคุยกันด้านหลักการนะครับแต่สำหรับนายกประยุทธ์เนี่ย ผ่านปฏิบัติการมา 7-8 ปีแล้วก็เลยหลักการไปถึงขั้นมากประสบการณ์ในระดับไก่ชนของพระนเรศไปแล้วนะครับ เอาอย่างนี้ครับ ถ้าดูจากเมื่อวานเนี่ยนะครับ3ปอปลาเนี่ย คล้ายๆกับแผนยุทธการที่มันตกผลึกแล้ว สังเกตดูนะครับเพราะเห็นว่านายกเนี่ยเหมือนจะมีอารมณ์ปลอดโปร่งแล้วก็สบายใจเป็นพิเศษเลยทีเดียวทั้ง3ปอที่เข้าไปในงานแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสครับทักทายสาวน้อยสาวใหญ่กันเองมากๆนายกเนี่ยได้หมดสดชื่นถึงขั้นทำมือส่งสัญลักษณ์ว่า I love you ไปทั่วเลยนะครับแล้วก็บอกว่าผมหมายถึงตัวนายกเนี่ยนะครับ ผมพยายามที่จะปรับตัวแต่ก็ยอมรับบางทีมันก็เครียดแต่วันนี้เนี่ยไม่เครียด ที่ไม่เครียดเพราะว่าเห็นรอยยิ้มของพวกเราสมายรอยยิ้มสยามผมก็ต้องพยายามยิ้มให้มากขึ้นนายกพูดอย่างนี้นะครับ และนายกก็ยังย้ำในตอนท้ายๆอีกครับนายกบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์โดยเฉพาะรอยยิ้มที่เราต้องยิ้มกันให้มากๆและทุกอย่างมันก็จะผ่อนคลายไปเองบางที ผมเองก็เครียดบ้างผมหมายถึงนายกนะครับ บางทีผมเองก็เครียดบ้างอะไรบ้างแต่วันนี้นี่ไม่เครียดอะไรเลยเพราะว่าเห็นรอยยิ้มจากผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยเป็นยิ้มสยามประเทศไทยเป็นประเทศเดียวถ้าไม่รักไม่ร่วมมือกันก็ไปไม่ได้หมด นายกพูดอย่างนี้นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยนอกจากจะแจกยิ้มแข่งกับน้องลิซ่าด้วยอารมณ์แจ่มใสแล้วเนี่ยนะครับปกตินายกก็จะเป็นคนที่พูด จะติดแบบห้วนๆแบบทหารไปแต่เมื่อวานนี้นายกปากหวานขานเพราะแฮะ ลองฟังดูกันแล้วกันนะครับนายกบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า ก่อนที่ผมจะเดินทางมาเนี่ย ผมก็คิดก่อนว่าจะมาพูดอะไรดี ผู้หญิงเยอะขนาดนี้ เพราะว่าที่บ้านมีเพียงแค่3คนนะครับภรรยาและก็ลูกแต่มาที่นี่เนี่ยเจอเป็นร้อยคนมาเพื่อเป็นการให้เกียรติให้กำลังใจกับทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันนำพา เขาเคยบอกกันว่าช้างมี4ขา วันนี้ช้างจะเดินไปได้ยังไงที่จะเดินไปพร้อมๆกันแต่จะต้องมั่นคงในทางธรรมชาติแม้ว่าทางหลักสรีระเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับแต่ก็ต้องนำเอาหลักความคิดเนี่ยเข้ามาเนื่องจากว่าสตรีมีความละเอียดอ่อนมีความรอบคอบแล้วก็ระมัดระวังแต่ผู้ชายเนี่ยจะมีความเด็ดเดี่ยว อันไหนดีก็สนับสนุนกันไปจะได้ไปด้วยกันนั่นแหละครับ ผมก็เลยขอฝากทุกคนเอาไว้ด้วยฝากประเทศไทยเอาไว้กับทุกคนเรามีสถาบันหลักของชาติ3สถาบันคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสิ่งที่เรารักษากันเอาไว้นานมากแล้วแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของเรา ขอให้เดินไปอย่างนี้นะครับอย่างน้อยเนี่ยก็มีศูนย์รวมเป็นจิตใจของคนไทยทั้งชาติในการที่จะเดินหน้าไปด้วยกันเราต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนแล้วก็แก้ไขทำให้ดีขึ้น นี่แหละครับคำพูดนายกรัฐมนตรี คุณเปลบอกก็จะว่าไปแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้นายกนี่พูดเก่งนะครับไม่ชวนง่วงชวนเบื่อเพราะว่าพูดแต่เนื้อเหมือนก่อนๆแล้วนะครับมีลูกเล่นมีลูกหยอกแล้วก็ลูกหยอด พอจับไมค์ได้แล้วเนี่ยเครื่องติดแบบนี้ขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงสักพักหนึ่งรับรองได้ว่ากลายเป็นดาวไฮปาร์คแง่ๆนะครับ เอาละครับเห็นฝ่ายค้านเขาสลักชื่อนายกลงศิลาจารึกเป็นเบอร์แรกในจำนวน10รัฐมนตรีที่จะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเนี่ยนะครับดูการลุกขึ้นมาซดหมัดต่อหมัดนัดอภิปรายงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ย เห็นแล้วเชื่อขนมกินได้เลยครับฝ่ายค้านที่บอกว่าจะล้มเขาเนี่ยสงสัยกลับจะต้องกลายเป็นควายถูกเชือดเหมือนเดิมนั่นแหละครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหัวหน้าตายเพราะขี้ข้าหมาตายเพราะเห็บครับ